ศาลายากับจังก้าศิษย์อ๊อดน้อยนะครับ มาดูกันนะครับยกนี้จังก้าทำท่าจะขยับเข้าหาบ้างแล้วนะครับหลังจากที่ใน2ยกแรกนั้นไม่รีบร้อนนะสายหลักเหลี่ยมขยับขยับแล้วก็ออกแข้งคอยโต้เอาแข้งขวาเริ่มทำงานแล้วครับ
ยก3ต้องใส่กันแล้วนะครับแข้งขวาไปครับจังก้า ซ้ายลำดวนนี่ครับโดนมาแล้วโต้คืนครับ ทอนคืนไปมากกว่าที่ได้รับมาครับ อ้าวไม่ออกก่อนเลยครับแข้งขวาจับได้แข้งซ้ายซ้ายลำดวนคืนจังก้าไป
นี่ครับซ้ายลำดวนเริ่มออกให้เห็นนะครับว่าสายของเขาครับไม่ธรรมดาครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับสาดยาวๆครับแต่ว่าจังก้าในยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับพยายามจะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนมาขยับเดินบ้างครับขวามาติดบัง ซ้ายลำดวนครับซ้ายอัดเข้าไปก็ยังติดบังเช่นเดียวครับ
ชักโมโหแล้วครับจังก้า โดนซ้ายเข้าไปหลายดอกมาดูกันที่วงในเบียดเข้าไปอาศัยความใหญ่นะครับ พยายามจะปล้ำในตีเข่าซ้ายลำดวนก็มีไล่แขนกดแขนเอาไว้นี่นะครับโอ้จิ้มลำตัวดูความใหญ่นะครับเวลาจับนี่ดูเห็นว่าได้เปรียบเลยนะครับจังก้า เพราะว่ารูปร่างนั้นใหญ่กว่ามาดูวงในตีอย่างเดียวเอาเบียดเข้าไป เป้าหมายนี่ดูแล้วน่าจะอยู่ที่วงในแล้วนะครับแต่ซ้ายลำดวนก็ไม่ยอมจังหวะไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้ครับ
อยู่นอกโดนแข้งซ้ายครับอยู่ในดีกว่าครับแต่ว่าในตีได้ไม่ได้ไม่รู้ครับเพราะแบบวงในซ้ายลำดวนก็มีโต้มีเถียงตลอดเหมือนกันนะครับ ตีขวาแทงซ้ายครับ สกรูถอยหลังมาแล้วแทงไม่แทงครับเอาคืนไม่เอาคืนโดนขวามาก่อนครับซ้ายลำดวนโดนแทงเข่าขวาครับจังก้าแทงมา
นี่ครับพยายามจะเอาแข้งซ้ายมาหยุดการเดินจับในของจังก้าแล้วครับซ้ายลำดวนครับดูครับซ้ายอัดเข้าไป แต่ว่าจังก้าไม่สนครับเป้าหมายคือจับในตีครับ พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับขยับโยกหาจังหวะไถออกก่อนครับขวามาติดบัง
เอาละครับถ้าเริ่มแบบนี้นี่สนุกแน่เพราะจังก้าออกมาเปิดเกมนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าซ้ายลำดวนต้องมาชกในเกมตั้งรับบ้างครับโอ้โหเม็ดนี้หลุดหลวมนี่โดนโต้คืนทันทีนะครับจังก้านี่มีแข้งขวาแรงนะครับเอาเบียดเข้าไปวงใน โอ้โหตีกันแบบนี้สนุกแล้วนะครับไม่ใช่งานง่ายของซ้ายลำดวนแล้วนะครับพอจังก้าเริ่มเดินเริ่มเบียดเข้าหาครับ
ถือว่าเกมเดินถือว่าเกมของจังก้านี่ ยกระดับขึ้นมาได้สวยเลยครับแต่จังหวะนี้โดนขวางคอไปก่อนครับ ต้องเดินต่อลุยต่อเลยครับจังก้าครับ ค่อยๆเดินเข้าค่อยมาค่อยๆเดินเข้ามาครับเจอแข้งซ้าย นี่ครับเจอหมัดซ้ายด้วยโยนเข่าซ้ายมาครับซ้ายลำดวน วงในพยายามตีพยายามเสียบครับหมดยกที่3ครับ
จะปล้ำในดูนะครับดูจังหวะการล็อกการปล้ำในได้ก็เริ่มตีได้ ซ้ายลำดวนพยายามจะมีลูกขวางแล้วก็ตีโต้นี่แหละครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
ดูครับความใหญ่ความยาวของจังก้าครับโอ้ยแต่ว่าหมัดลำตัวของซ้ายลำดวนครับพยายามจะอัดเข้าไปครับดูครับจังก้าไม่สนครับขวายาวๆสาดนำทางเข้าไปกับซ้ายคืนมาครับแล้วก็ถีบเบรกไว้ครับซ้ายลำดวน
อย่าเดินช้านะ เตะซ้ายถีบซ้ายรออยู่ครับวงในพอถึงได้แทงเลยครับจังก้า ล็อกแน่นแน่นแทงดีๆครับอ้าวเดี๋ยวดูครับแซงไม่แซง
โอ้โหขยับเข้าไปโดนซ้ายก่อนแล้วครับจะปล้ำในตีเข่าอาศัยความใหญ่ เข้าว่านะครับบดไปเรื่อยๆ ซ้ายลำดวนมาชกในเกมตั้งรับ แล้วก็ชิงจังหวะออกแข้งซ้ายเอาทีมงานบอกให้เดินแล้วครับโอ้โห พอหลุดนี่โดนโต้เหมือนกันคู่นี้นี่ใครหลุดนี่โดนแล้วครับซ้ายกับขวานะครับชิงจังหวะออกแข้งกันเบียดเข้าไปจังก้าเอาแข้งขวาเริ่มจะทำผลงานได้ดีแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องแล้วครับ
อย่าคิดช้าทำช้าครับต้องฉกฉวยโอกาสครับแข้งซ้ายนี้ไม่โดนครับดึงหลบได้จังก้าขยับเข้าไปซ้ายลำดวนจะยังไม่ออกนะครับเพราะว่ายังไม่ชัวร์ครับโอ้เจอแข้งมาก่อนครับเดินเข้าไปชนแข้งล่าสายหลักเหลี่ยมครับพอไม่ล้มก็เนี่ยครับเสียบเสียบเอาเลยครับ ตีเข่าขวามาครับจังก้า ตีขวาแต่ว่าซ้ายลำดวนพยายามเนี่ยครับเอาขาขึ้นมาตั้งเก็บกำแพงเอาไว้ครับ
นี่ครับความใหญ่ของจังก้านี่อึดอัดพอสมควรครับทางด้านซ้ายลำดวนครับ พยายามจะบิดไปทางไหนก็ยากหน่อยครับแต่ว่าได้แข้งซ้ายมาครับถ้าเดินไม่ติดเดินห่างๆนี่มีโอกาสหลงล่องแข้งได้เหมือนกันครับทางด้านจังก้า ขยับโยกเข้าไป หาเหลี่ยมหาจังหวะวางแข้งซ้ายครับซ้ายลำดวนวงในบ้างครับตีได้ไหมครับขึ้นคอลากมาตีไม่ได้กรรมการเบรกเกมแล้วก็ลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีสับมือให้ชกต่อครับ
ซ้ายลำดวนนี่อาศัยจังหวะแล้วนะครับคอยสาดซ้ายเนื้อเน้นๆแล้วก็มีสลับทิ่มลำตัวไปด้วยนะครับหมัด วงในก็ขวางเอาไว้อยู่เลยดูว่าจังก้านี่พอโดนโต้หนักๆก็ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันแต่ก็ยังคงเดินเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปก็โดนซ้าย ซ้ายลำดวนดึงแล้วก็หลุดเอาเบียดวงใน ดูการจับนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าโอ้โหจังหวะสุดท้ายการจับการบิดนี่ดูจะแข็งแรงกว่าครับ
โดนมากๆดูช้าดูแผ่วไปเลยแหละครับจังก้าครับโดยเฉพาะลูกต่อยท้องของต่อยท้องทิ่มลำตัวของซ้ายลำดวนนะครับ ดูช็อตไปครับเอาแข้งซ้ายครับซ้ายลำดวนครับ เจอเนี่ยซ้ายหน้าครับพยายามดีดมาฮึดกลับมาอีกรอบหนึ่งครับจังก้าแข้งขวาเจอแข้งซ้ายของซ้ายลำดวนครับวงในปัดแหมติดเชือกครับไปเกี่ยวเชือกไว้ไม่หล่นเลยครับ หมดยกที่
หมัดอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วนะครับโอ้โหแต่เข้าไปนี่โดนล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับซ้ายลำดวน ล็อกเอาไว้คุมเกมเอาไว้ซ้าย เอาละครับเบียดต่อยหมัดทำท่าจะได้เฮหรือเปล่านะครับต้องเดินให้ต่อเนื่องใหญ่ก็ใหญ่กว่านะครับช้าไม่ได้ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับมาแล้วเสียงเชียร์นี่ก็ฮึบเวทีเลยครับ
ยังไม่ยอมสิโรลาบครับ หมัดศอกต้องมาแล้วครับชั่วโมงนี้ของจังก้า ลุยเข้าไป มีไหมมีไหมศอกเข้าไปต่อยเข้าไปเอาโดนนะไม่ใช่ไม่โดนนะเอาต่อยเข้าไปอีกทีนึงเอาเริ่มจะได้ใจครับเกมของจังก้า
นี่ครับเร่งขึ้นมายกสุดท้ายนี่ถือว่าทำได้ดีครับจังก้าครับเสียงเชียร์บรรยากาศบนล็อกนี่กระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งครับ เอาใจช่วยเขาอยู่ครับดูครับยังคงเดินต่อครับซ้ายลำดวนหัดอัดเข้าไปครับดูครับขยับซ้ายโยกเข้าไปครับพยายามจะสกัดการเดินต่อยหมัดของจังก้าครับดูครับหมัดขวาอัดเข้าไป แล้วก็รวบใต้ปีกไว้ครับบังลี
ทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดแล้วก็ฟันศอกเลยนะครับขยับเข้าไปจะแรงต้นน้ำหรือเปล่าเดินได้ต่อเนื่องไหมโอ้โหดูซ้ายลำดวนนี่แหละครับโชว์แล้วครับโชว์แล้วครับตอนนี้จิ้มลำตัวแล้วก็ล็อกเอาไว้โอ้โหกระทุ้งมาแต่ละดอก เรียบร้อยแล้วครับทรงนี้จะเร่งผ่านหรือเปล่านะครับโดนลำตัวไปเยอะเหลือเกิน
โอ้พอเจอนวดลำตัวครับ ทำท่าหยุดเหมือนกันนะครับ แต่หัวจิตหัวใจยังสู้ แต่เรี่ยวแรงอะสิครับเรี่ยวแรงอะสิครับ เอา เดินเข้าไปครับ หมัดขวาต่อยครับนี่ครับเหลี่ยมนิดเดียวครับ
นี่ครับ
จังหวะบิดจังหวะปัดของซ้ายลำดวนครับ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับแล้วก็เห็นหมดแล้วครับชั่วโมงนี้บางยาอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วครับ
ถูกต้องครับพยายามจะเอากระดูกประสบการณ์ที่มีมาครับมาช่วยในการเดินของจังก้านะครับ ขณะที่จังก้าเองก็ต้องชื่นชมครับ แม้ว่าจะได้เปรียบรูปร่างครับแต่ว่าดูการผ่านมวยเป็นรองครับแต่อาศัยหัวใจครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับพยายามจะต่อยหมัดฟันศอกจับนายตีเพื่อพลิกเกมพลิกสถานการณ์ครับแต่ว่า ความเก่าของซ้ายลำดวนครับดูครับไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับบังลี
มีหมัดขวานี่ทิ่มตรงๆนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับถ้าเดินช้าก็จะโดนซ้ายแบบนี้นะครับซ้ายลำดวนขยับขยับ ทีบทำลายจังหวะไปเรื่อยสกัดการบุกของจังก้าเอาดูนะครับว่า เริ่มสงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีหมดเกลี้ยงจริงๆนะครับมันหมดถังแล้วนะครับพยายามจะฮึดแต่มันฮึดไม่ขึ้น โอ้ซ้ายลำดวนดูโชว์แล้วนะครับตอนนี้ เต้นวนไปเรื่อยจะมีฮึดอีกเฮือกหรือเปล่า โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของยกสุดท้าย นับถอยหลังแล้วล่ะครับ ครบ 5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนะครับเดินเก็บใบคะแนน แล้วก็หันไปชูมือให้ซ้ายลำดวนนายกหนุ่มศาลายานะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆ